รกันนะฮะ
โอ้เตรียมมาเยอะเชียว
ยังไง คนไหน
นั่นสิใครกันใครกัน
นั่นน่ะสิ ใคร
ใช่
น่ะ
กันนะ
ไม่เคยเห็นหน้าเลย
อยากรู้จังเลยอ่ะ
ใช่ใช่
จัดซะอย่างดีเลยนะ
ลงทุนเยอะมากเลยโอ้โห
โอ้อลังการมาก โอ้โห
เอ๊ะจะเป็นคนนั้น
ถ้าเป็นฉันนะฉันใจอ่อนไปแล้ว
ดูพื้นสีชมพูชมพูอ่ะเขาทาอยู่แล้ว
ใช่ไหม
สวยงามมากเลย
ใช่ป่ะ
ดูเธอสิ
ยังไง
คนนี้เหรอ
คนนี้เหรอ
ใช่ป่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ย
หวานแหววแน่เลยบอกเลย
ลงทุนสุดๆเลยนะ
ใช่ดูดิ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรหล่น เงินเปล่า
อุ้ย
อยากอ่านด้วย
เมื่อลู่ฝานพบคุณ เขารู้ทันทีว่างานเข้าแล้ว เพราะว่าสำหรับเขาแล้วไม่มีผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว นอกจากผู้หญิงตรงหน้า คุณสอนให้เขารู้ว่า รักแท้มันไม่ใช่แค่ ความรู้สึกที่วูบไหว รักแท้จะอยู่ชั่วนิรันดร์ ให้กันอย่างต่อเนื่องไม่อาจควบคุมได้ เหมือนขาดอากาศ ถ้าหากไม่มีคุณอยู่ ทางนี้
ลูฟาน ลูฟานคุณอยู่ไหนอะ
จูลี
ทำอะไรอะ
จูลี ก่อนอื่น ผมอยากขอโทษ ผมโกหกอีกแล้ว ความจริง คือโรงพยาบาลไม่ได้เรียก นางฟ้าของผม ผมยอมรับผิดแล้ว คุณจะลงโทษผมสถานเบาได้ไหม จูลี่ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกัน เราไม่เคยห่างหายไปจากสายตาของกันและกันเลย แล้วเราคบหากัน ในฐานะคนรัก ผมยังติดค้างการสารภาพรัก ผมจะทำวันนี้ ได้โปรดตั้งใจฟังที่ผมพูด เมื่อก่อน ผมคิดว่ารักเป็นความหลงไหล และคิดว่าความรักทำให้เราถอนตัวไม่ขึ้น ผมคิดว่า ชีวิตซ้ำซากจำเจ เป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่ตอนนี้ ผมกลัวสิ่งใหม่ๆ กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะกลัวว่าคุณจะไม่สม่ำเสมอ ทุกเรื่องใหม่ในชีวิตผม ผมอยากสร้างมันร่วมกับคุณ ความกระตือรือร้น มาจากการที่ผมได้รักคุณ ชอบที่อยู่กับคุณ ชอบให้คุณโอบกอดผมเอาไว้ ผมชอบตอนที่คุณลูบหัวผม แม้แต่นิสัยก้าวร้าวก็ชอบนะ ผมรู้ตัว บางครั้งผมก็ยังทำตัวเหมือนเด็ก แต่อย่าประเมินค่าความรักผมต่ำ ผมเป็นผู้ชายที่เข้มแข็ง คุณบอกผมว่า ไม่เชื่อเรื่องรักนิรันดร์ มันเป็นแค่ความหลงไหล จูลี่ วันนี้ ผมคิดว่ารู้แล้ว ว่ารักนิรันดร์คืออะไร ผมเชื่อนะ คุณก็ต้องเชื่อ ภายหน้า ให้ความหลงไหลของคุณเป็นแค่ของผม ผมอยากสร้างความรักทั้งหมดในโลกกับคุณ ผมรู้ดี ว่าเส้นทางความรัก มีอุปสรรค แต่ผมไม่กลัวมัน ผมกลัวสูญเสียคุณ ผมอ่อนไหวมาก ผมอาจหึง และเสียใจ ร้องไห้ ทำตัวเหมือนเด็ก แต่ถ้า คุณลูบหัวของผม ก็ไม่เป็นไร จูลี่ ตอนนี้ผม ขอสารภาพรักกับคุณ ผมจะ ทำตัวเป็นเด็กเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ โอบกอบคุณ ดูแลผมดีๆ จูลี่ได้โปรดเป็นแฟนกับผมเถอะ
ตกลงไปเลย
ตกลงสิฉันตกลง
เลย
你是人间璀璨，胜过宇宙浩瀚，
จูลี่ ผมรักคุณ
是世界上最后的
ว้าว
โอ้โห
期盼。
อ่านไม่ออก
日日夜夜的想念，指引我走向前。
โอ้โห
我的世界因为你而是你将慢慢星河点燃，让整个世界拥有浪漫，而我此刻更贪婪，围绕你转弯。
ทุกภาษาเลย ตอนนี้ เปิดจดหมายฉบับที่ 3 ได้
你是人间璀璨，胜过宇宙浩瀚，平静的深海也掀起波澜。
จูลี่
你犹如星一闪，让云雾都消散，不愿时间保有缺憾。你是人间璀璨，胜过宇宙浩瀚，是世界上最后的期盼。日日夜夜的想念，指引我走向前。
ขอบคุณที่เป็นแฟนผม ผมรักคุณ
นี่แค่สารภาพรักจริงเหรอ
这个世界因为有你
ผมไม่สน
温暖。
ตอนนี้ คุณเป็นของผม เป็นแฟนผม ความสัมพันธ์เริ่มด้วยช่อดอกไม้ สารภาพรักอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ จะได้ใส่สร้อยข้อมือ ที่เหมือนกับแฟน
โอ้โห เขากอดกันแล้วอ่ะอิจฉาจังเลย
ใช่
อยากมีคนกอดแบบนี้บ้าง
เยี่ยมมาก
ยินดีด้วยนะคะ
จัง
ยอดไปเลย
ผมรักคุณ
不愿世界保有缺憾，你是人间璀璨，宇宙浩瀚，是世界上最后的期盼。一直我走向前。